สวัสดีนะครับน้องๆก็วันนี้อยู่กับ episode ที่ หก กับการตัดเลขแล้วนะครับ ก็จะมีเลขเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องตกใจค่อยๆทำไปนะครับ ลองสังเกตดูจากเทคนิคอันที่แล้วนะครับ ก็คือถ้าตัวเศษตัวส่วนมันตรงกันนะครับ ให้ตัดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะก็ลองดูคู่นี้ครับ การคูณสามารถสลับที่ในการตัดได้นะครับ การคูณสลับที่ได้มีค่าเท่ากัน เราจะเลือกตัด ถ้าสมมตินะ ตัดตัดตัวนี้กับตัวนี้ สมมติตัดกันได้นะครับ ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่ตรงเดียวตรงแนวเดียวกันนะครับ เพราะการคูณสลับที่ได้นะ ลองดูครับ สมมุติไม่ใช่สมมุติสิ ก็คือดูข้อนี้เลยนะครับสองคูณอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง พี่ขอดูคู่นี้ก่อน ลืมบอกไป พี่ขอดูคู่นี้ก่อนนะครับสองคูณอะไรได้สองครับสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง นะครับห้าคูณอะไรได้สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะครับเจ็ดคูณอะไรได้เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ก็จะตอบหนึ่งอ่ะมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ตัดได้ แต่ไม่เป็นไร พี่เขียนอย่างนี้ก่อนหนึ่งคูณหนึ่งคูณสิบหารด้วยสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสองยังตัดกับสิบได้ไหมสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ก็จะตอบเป็นห้าส่วนหนึ่งหรือว่าตอบห้านั่นเองนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับสิบเอ็ดตัดกับยี่สิบสองได้ไหมได้นะครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองนะครับสองตัดกับสองนี้ได้ไหมสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองครับสามตัดกับเก้าได้ไหมครับสาม หนึ่ง สาม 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 เก้านะครับด้านบนเหลืออะไรบ้างก็จะเหลือหนึ่งคูณแปดคูณสามนะครับหารด้วยหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง แปดคูณสามได้แบบยี่สิบสี่เสร็จแล้วนะทีนี้ครับลองมาดูอันต่อมาครับห้าตัดง่ายๆก่อนเลยห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าครับสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองนะครับเสร็จทดมาตัวนี้เป็นสิบสองนะเพราะว่ามันเป็นสามใช่ไหมลบสองเหลือหนึ่งนะครับแล้วหนึ่งก็ทดมาตรงนี้เป็นสิบสองนะสอง หก สิบสองโอ้โหเลขตรงกันเลยครับสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก หนึ่ง สิบหกได้แบบนี้เลยนะครับด้านบนก็จะเหลือหนึ่งคูณสิบนะครับไล่มาเลยหนึ่งคูณสิบคูณห้าแบบนี้ครับหนึ่งคูณสิบคูณห้า หนึ่งด้านล่างนะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งครับก็จะได้เป็นห้าสิบเรียบร้อยครับตอบแล้วนะทีนี้ครับลองมาดูบ้างเราจะตัดแบบคล่องขึ้นนะ นะครับ ก็คือ เจ็ด พี่ตัดกับ ยี่สิบเอ็ด ได้ไหม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ สาม ตัดกับ สาม ได้ไหมครับ ตัดได้นะ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม นะครับ สี่ ตัดกับ แปด ได้ไหมครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ด้านบนก็จะเหลือเป็น สาม คูณ หนึ่ง คูณ สอง หารด้วย หนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง นะครับ ก็จะตอบเป็น สาม คูณ สอง ได้ หก ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ข้อนี้แจ๋วเลยนะครับ ข้อห้า ก็คือ ห้า กับ ห้า ตัดกันได้ไหมครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ โอเค สาม ตัดกับอะไรบ้าง สาม ตัดกับ สิบห้า ได้นะครับ คูณคูณ สาม หนึ่ง สาม นะครับ สาม อะไรได้ สิบห้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า ก็จะตอบเป็น ยี่สิบห้า คูณ หนึ่ง นะ ด้านบนนะ ส่วน ห้า ครับ ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง นะครับ ก็จะตอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ episode ที่หก เนาะ น้องคนไหนสงสัยก็สอบถามผ่านคอมเมนต์ได้หรือ แอดไลน์นะครับ Official Academy ของพี่มาคุยกันนะครับ รับคอนเทนต์เพิ่มเติมหรือสรุปสูตรฟรีหรือว่า เอ่อ เนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ หรือน้องคนไหนที่อยากเรียนพิเศษเนาะ แอด เก้าเจ็ดเก้า myudv นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับ